ฉันขอบอกเธอหน่อย มาไหมว่า จะอยู่กับฉันตลอดไป ผมขอสาบานว่าผมจะอยู่กับเธอ เธอจะเป็นอะไรก็ตามผมก็จะอยู่กับเธอชั่วชีวิตแล้วเมื่อไหร่ไอ้ไข่เค็มเอ้ยไม่ใช่เจ้าอีเมื่อไหร่จะกัดมือถือข้าสักทีไปไป ยันยศทีเลย ฮะต่อ เขา เธอจะ แม่ง ไป มันเร็วมาก ยันย้อนหรือยังไง ไปไหนก่อน นี่ อีมิว กัดลิ้นเลยอีอะไรเนี่ย มาอยู่เนี่ย โอ้ย ข้าวปิดดิ ถึงย้อนหาผู้หญิงพี่เมียน้ำกัดหือ อุ้ยแม่ ผมจะเป็นอะไรผมก็จะไม่ยินไปเป็นอันขาด สัญญาด้วยชีวิตไว้ ผมขอสัญญาด้วยจะ ว่าผมจะอยู่กับคุณใน ถึงต้นตายยังไง จะอยู่กับคุณ ตลอดไป คุณ ผมก็จะอยู่ จนวันตาย ผมจะ ใช้จิตใจ แต่ก็ตามผมก็ คุณเป็นคนแรกที่ผมเห็นและชอบ คนแรกที่ผมชอบนะคุณ ผมไม่เคยเจอ ไอ้ไข่เค็ม เฮ้ยอีกับเขียน ข้าเจ็บไหม งับทำไมเนี่ย ไปไกล นอนเลยไป โอ้ยเจ็บด้วย ไม่ไหวอะดูที่เน็ต ยังร้อนเทนเลย เอาเหรอโอ้ยอยู่นั่นแหละไม่ไปไหน เออ โอเค แน่ใจนะว่า นั้นจริง อยากว่าจะรักคุณ ผมสัญญาว่าจะ คุณ หลอก ผมสัญญาว่าจะรัก คุณ อยากว่าผมรักเธอจริงๆ ผมไม่ได้โกหกผม รักคุณ เจอกัน ผมมันเติมมากมาย ดีแต่ผมจะ ตายไปหายังไม่น่าพอใจกับเขา ไม่น่าเชื่อเลยว่า จะเป็นคุณแน่ น่าเชื่อ โอ้ยมันพูดไงเนี่ย ซัพพอร์ต โอเค ฉันไม่คิดว่าตัววันจะมีคนอย่างฉันมาวันนี้โอ้ ไม่จะเป็นที่ไหน ในวัน แต่ ให้เรา ไม่ใช่ คนนั้นสินะ ผมไม่ใช่คนแบบนั้นแล้ว เป็นคนไปนั้น คนจะเป็น แล้วหรืออะไรก็ตาม ผม พูดจริง ไม่ หลอก หน้าเจอ คุณ รักคุณเจ็บเจอกัน พูด จริงๆนั้น เจอกัน จะให้กัน ไป นี้ผมไป ผมไป คุณ นัดนั่นแต่ไอ้ไข่ขี้ไอเอออกไป เพราะฉันจะร้อนไหนนะไปเลย โอเค ผมจะนัดคุณตลอดไปอยาก ผมไปได้ไหม ไหม ไหมครับ หันมาหามองผม ผมเป็นคน แบบนี้ หันมองหน้าเหมือนกัน ไม่รู้วิธีมาหาเธอ เหมือนคุณ เหมือนกัน ดวงดาว โอ้โห โอ้โห โอ้ยไข่เค็ม เฮ้ย โอ้ยอย่าหานะไข่เค็มมันจะไหนเต้นเองมั่ว ว่าไงนั่งมั่วไป เบื่อกินไปก่อนละหัวอะไรต่ออยู่คิดไม่ออก คิดไม่ออกแล้วนี่คิดไม่ออกจริงเนี่ย มันนะไอ้ไข่เค็มกัดเจ็บ ไปไป ไป โอ้ย เหนื่อยว่ะ โอเค ไม่เคย ติดนี่เลย ได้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  โอ้ยไข่เค็ม เจ็บสุด ไม่ไป อยู่ในมุมนั้นเลยไป เออ โคตรเจ็บ ไม่ต้องมา รำคาญแล้วทีเนี้ย ไปไปไปเลย โคตรเจ็บเลยโอเค ฉัน แน่ใจว่าจะ มาใหม่เนี่ยไม่ไป ใจแน่ใจว่า จะอยู่กับฉันจนวันตาย ตายผมแน่ใจว่าผมอยู่กับคุณ คุณจนเป็นจนวันตาย ผม จะไม่มีวัน ลืมคำสัญญาที่ผมพูดเอาไว้ แน่ใจนะ จะยก รักคุณมากมาก ได้เจอกันตั้งแต่ที่เจอ เจอ ผมไม่อยากเชื่อว่าผม โอ้ยไปไป ผมจะอยาก กว่าว่ะไม่ไป ยันง้นทีมดิ ให้เข้าจีเนี่ย ที่พี่ออได้ตอนนั้นว่าก่อน อ๋อได้ ฉัน คือ คนที่นายรักคุณเป็นใครครับ ฉันเป็นคนที่นายรักที่โดดใจ ได้ครับผมนั้นจำไม่ ใช่ครับ ใช่ครับ ฉันเป็น ผู้ชายที่ฉันตกหลุมรัก ผมรู้สึก นั่นสินะคุณเป็นคนที่ผมรัก ผม ถึงผมจะผม ตายจากถึงผมไม่ชื่อว่าผมจำ อะไรก็ตามผมก็จะทำดู ไม่มีวันยืมไม่มีวันตัด ผมจะไม่ยอมให้เธอต้องเป็นอะไรมากมาย ผมสัญญา คุณจะอยู่กับผมไปเสมอ ใช่ งั้นเหรอ แน่ใจนะว่านายจะอยู่กับฉันจน วันตาย แน่ใจไหมคุณ นวลคุณต้อนอยู่แล้ว แล้ว ขอให้นายพูดจริง ฉันก็คงใจ ไม่น่าพูดจริงได้ไหม ผมมั่นใจได้เลยว่าผม มีวันของคุณ เป็นอันขาด นานทำให้ฉัน มีวันสุด ไหม อยู่ นาสะอาดมีคุณงา มีวันสุดได้มือ คุณ งา ก็คิดไม่ออกแล้วว่าร้องอะไรต่อแตวแตว คิดไม่ออกแล้วว่าจะร้องอะไรต่อ โอ้ จุดแค่ดูคลิปอื่นก่อนตัวเองก่อนเขียนเอ้ยลงไปไง ลงก่อนที่ไหนเรื่อยๆ เนี่ยอีกอันนึงกี่โมงแล้วเนี่ย 4 โมงอ่ะ